สวัสดีครับ ผมนายภูเบศร ไชยเสนะเลขที่ 147 ครับ
สวัสดีครับผมนายสราวุตคุณมีครับ159ครับ
สวัสดีครับผมนายศิยะพงษ์ สีเกื้อ 157 ครับ
สวัสดีครับผมนายจาวิทย์ วิสารทพงศ์116ครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้กันนะครับ
ชิ้นแรกจะเป็น ESP826 นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นเบรดบอร์ดครับ
แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับเป็นสายไฟแบบมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวผู้และตัวผู้ครับ
นี่ครับชิ้นต่อไปครับจะเป็นตัวต้านทานนะครับ อีกชิ้นจะเป็นหลอดไฟ LED นะครับ
อันนี้คือสายสีฟ้านะครับ ที่ใช้ต่อกับบอร์ดต่อคอมพิวเตอร์นะครับ
ต่อวงจรแบบที่หนึ่งนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับนำตัวด้านทานนะครับมาใส่ในบอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นำหลอดไฟ LED นะครับมาใส่ข้างๆตัวด้านทานนะครับจะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นำ ESP ครับ826ครับ แล้วก็นำสายกาวนะครับ ตัวเมียนะครับมาใส่ ใน GND นะครับ แล้วก็นำตัวผู้นะครับ มาใส่ในข้างๆตัวด้านทานนะครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ นำตัวเมียนะครับมาใส่ใน D0 นะครับ แล้วก็ตัวผู้ เสียบข้างๆหลอดไฟ LED นะครับ จะได้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นำสายไฟสีฟ้านะครับ มาเสียบใน EXP นะครับ จะได้มันเป็นแบบนี้นะครับ
อธิบายว่าในรูปแบบที่ 1 ว่าทำไมการต่อแผงวงจรนี้เกิดการ หลอดไฟ LED เกิดการติดขึ้นครับ สายไฟโยงไปยังกราวเป็นตัวเมียตัวผู้ต่อไปยังขาของ ตัวต้านทานหรือ resistor ครับ ขาตัวต้านทานต่อไปยัง ให้ตรงกับหลอดไฟครับ และอีกขาหนึ่งต่อเอาหลอดไฟตัวผู้ต่อไปยังให้ช่องเดียวกับขา และมาต่อไปยัง D0 ครับ
2 นะครับ
D0 คือ
เสียบบอร์ด ESP8266 ลงในเบสบอร์ดนะครับ เสียบตัวต้านทานลงในเบสบอร์ดนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เสียบไฟ LED ให้ตรงกับตัวต้านทานนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เสียบสายตัวผู้ให้ตรงกับสายกราว แล้วก็นำมาเสียบที่ขั้วบวกนะครับ ขั้นตอนที่ 5 เสียบ สายตัวผู้ตัวผู้ให้ตรงกับสาย D0 ให้ตรงกับหลอดไฟ LED นะ ขั้นตอนที่ 5 ให้เสียบสายตัวผู้ตัวผู้ไว้ตรงกับขากราว และนำมาเสียบตรงสายขั้วบวกนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้
ส่วนแบบที่2นะครับ จะอธิบายให้ฟังว่า ทำไมการต่อแผงวงจรนี้หลอด LED ถึงไม่มีไฟติดขึ้นครับ ขา GPIO ที่ใช้เป็น D2 ครับ ไม่ได้ต่อขาของหลอด LED ครับ ขา D2 ถูกต่อไปยังสายไฟด้านล่างของ breadboard ครับ ขาบวกของ LED อยู่บนสุดครับ จะทำให้ ไฟไม่สามารถติดได้ครับ
แบบที่ 3 นะครับ อันดับแรกเอา ESP 8266 มาเสียบที่เบสบอร์ดนะครับ ต่อไปนะครับ เอาสาย ตัวผู้ มาเสียบตรงกราวนะครับ หนึ่งก็ไปเสียบตรงขั้วลบครับ แล้วก็ เอาสายตัวผู้ไปเสียบตรง D0 ครับ อีกหัวหนึ่งก็เสียบตรงขั้วบวกครับ แล้วก็เอาหลอดไฟ LED มาเสียบครับ ต่อไปนะครับ เอาตัวต้านทาน มาเสียบครับ ให้ตรงกับ ขั้วบวก ของหลอดไฟครับ แล้วก็เอาสาย ขั้วบวก มาเสียบตรงตัวต้านทานนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหัวเสียบตรงขั้วลบครับ ต่อไปเอาอีกสายหนึ่ง มาเสียบตรงขั้วลบของหลอดไฟ LED ครับ แล้วก็อีกหัวหนึ่งมาเสียบตรงขั้วบวกครับ ใช้สายไฟสีฟ้า มาเสียบครับ ผลลัพธ์ที่ได้ประมาณนี้ครับ
ที่3การต่อแผงวงจรก็ไม่สามารถทำให้ไฟติดเช่นกันครับ เพราะ ขายาวและขา สั้นของ LED ไม่ได้เชื่อมต่อกับ ขาของ D4 ครับ ขา D4 ต่อไปยังแต่ด้านล่าง เส้น ไม่มีแรง จ่ายเข้าหลอดไฟครับ ขาสั้นขา ของ LED ต่อลงด้านล่างของตัวต้านทานครับ ซึ่งถูกต้องแต่ขา ที่4นะครับนำเบสบอร์ดแล้วตัวต้านทานมาเสียบยังอีกด้านหนึ่งไปเสียบไปยังขั้วบวกครับ แล้วอีกด้านหนึ่งเสียบ ตำแหน่งนี้ครับ ขั้นตอนต่อไป นำหลอด LED มาเสียบไว้ตรงกับตัวต้านทานครับ ขั้วลบหันออกครับ ขั้นตอนต่อไปนำสาย ไฟตัวผู้และตัวเมีย มาเชื่อมกับ
เฮ้ยดีเลยอะไรวะ
บอร์ดนะครับ เสียบไปยัง ตำแหน่ง D0 ครับ ตัวผู้เสียบไปยังบอร์ดในตำแหน่งที่ตรงกับ ตัวต้านทานครับ ขั้นตอนต่อไปนำตัวเมียมาเสียบไปยัง GND หรือกาวครับ ตัวผู้เสียบไปยังบอร์ดให้ตรงตำแหน่ง ขั้วลบอีกฝั่งหนึ่งของหลอด LED ครับ ส่วนเส้นที่ 3 เสียบระหว่าง เบสบอร์ด ตรงขั้วบวก อีกสายหนึ่งเสียบไปยัง ขั้วลบของอีกด้านหนึ่งให้ตรงกับเส้นที่ 2 ครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ส่วนการต่อแผงวงจรแบบที่ 4 นะครับ ก็ไม่สามารถทำให้หลอด LED ติดเช่นกันนะครับ เพราะขา D4 ของ GPIO 2 D4 ต่อกับแถบล่างของบรีดบอร์ด สีน้ำเงินนะครับ ผ่านเส้นสายสีน้ำเงิน จากนั้นมีสายอีกสายหนึ่งขึ้นมาแถบของบรีด สีแดงนะครับ ไม่มีจุดไหน เส้นสีแดงเชื่อมต่อกับตัวต้านทานหรือหลอด LED เลยครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปจะอธิบายการทำงานของโค้ดแต่ละตัวนะครับ Pin Mode 16 Output คือกำหนดว่า pin 16 จะเป็นขาตัวส่งออกเพื่อควบคุมหลอด LED ครับ บรรทัดถัดไป Serial Begin 115,200 คือใช้สื่อสารกับมอนิเตอร์เพื่อ ข้อความจากพอร์ต USB บรรทัดถัดไป Digital Write 16 High คือการจ่ายไฟออกที่ขา 16 ถ้ามีหลอด LED ติดอยู่ จะสามารถทำให้หลอดไฟติดครับ ส่วน Delay 4,000 คือ รอ 4 วินาที จะไม่มีการทำงานอื่นครับ Serial Print บรรทัดถัดไป pin 16 on คือความ pin 16 on ไปยังมอนิเตอร์ครับ ช่วยรู้ว่าหลอดไฟ LED เปิดอยู่ บรรทัดถัดไป Digital Write 16 Low ทำให้ไฟดับหรือหยุดการทำงานของอุปกรณ์ในขาที่ 16 ครับ Delay 3,000 ก็ รอ 3 วิครับ ส่วนบรรทัดถัดไป Serial Print จบการทำงานของขาที่ 16 ครับ